สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กะมาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้เป็นแนวทางตัวเลขฝัน กลางงวดกับ พ่อฝันแม่นภูทอกครับพี่น้องเนาะครับ ไปรับชมรับฟังนำกันว่า กลางงวด พ่อฝันว่าจังไดครับพี่น้องครับ อันนี้คือต่องวดเด้อครับผมครับพ่อฝันเห็นผู้ชายหาบน้ำครับพี่น้องเนาะ ครับ หนึ่งห้าหนึ่งครับ จังใดแนวทางตัวเลขของพ่อกะ เก่ามาเชียร์กะจะมานำเสนอทุกๆช่วงเด้อครับพี่น้องเนาะครับผมเก็บเป็นข้อมูลสรุปวันหวยออกอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับผม เอาเพื่อเป็นการเสียเวลาครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อฝันแม่นภูทอกช่วงกลางงวดครับผมยังมาถึงวันหวยออกครับพี่น้องเนาะเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังนำกันเลยครับพี่น้องพ่อครับ ก็มาเชียร์สวัสดีพ่อครับผม
เออ
ครับ
สวัสดีครับ
เอาพ่อเป็นทางไหนพ่อ ทางบึงกาฬครับ
โอ้ฝนดีฝนดีฝนตกก็เศร้า
ครับผม
ทั้งยาก นั่นละบ่ได้รับโทษก็
ครับ
แนวเดียวนี่ละ
อัน
มองยุ่งมองเช่านี่ละมันแนวอื่นดอกเออ
เฮ็ดหมองอยู่หมองเศร้า ครับผม
เฮ็ดพอได้ส่วนกันฝนกัน แดดซื่อดอก
อันย้ายออกมาจากอัน ร้านบ่พอเฮ็ดจังได
เออออกมาจากของเขาอยู่ ที่ดินเขา
ครับ บัดนี้
ไม่เฮ็ด
มองมองไม่นี่มันที่ดินผู้ใดหรือว่าจังไดครับ
ที่ที่ดินพยาบาล
อ๋อ
เออพยาบาลเพิ่นเลยว่าอยู่หัดสวนข่อยเด้อว่าซั่น
ครับ
เลยได้ไปซื้อหญ้ามาหาสิไผมาเฮ็ดอยู่เนี่ย เมื่อเพิ่งอยู่ทอดสามทุ่มผู้เดียว
โอ้เนาะ
บืนขึ้นบืนลง
เมื่อวานก็โทรไปหาพ่อครับผมก็
เออเห็นอยู่เห็นอยู่แต่ว่า มันน่ะกันเฮาสิมารับนี่มันก็ย่านมาแล้วเนาะย่านฝนห้ำ
ครับ
ก็เลยโอ้มันเหลือโดนมืออีดอกสนุก
โอ้อยากไปซ้อมมึงพอเด้อบัดนี้
อด อดอดนึงอดไว้จังน้อยแต่ฟ้ามามุดนอนมันนี่มันคือนี่ฝันยึด
โอ้ครับพ่อ
ว่าแต่ว่าสิมันสิคือมันก็ว่า
ครับ
แต่ว่ามั่นใจเยอะกว่านี้พระเจ้าถือศีล
อันผู้ใหญ่บ้านนี่ติครับ
บ้าน อันผู้เขาคงเนี่ย
อ๋อรู้จักรู้จักเขาเจ้าอยู่
บ่ฮู้แต่ว่าพระเจ้าถือศีล
ครับผม
แต่สิคือคืออยู่
มามาหม่องใหม่นี่ฝันเลยติพ่อ
เออมาไป
เอาเป็นยังไงพ่อครับผม
เออแต่จังหวะมันสิ กันคือมันเก่าก็สิใครอยู่เนาะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้วันนี้วันนี้เขาใกล้เคียงกัน
ครับผม
อาฝันว่าแม่ซี่เราอุ้มลูกมาให้
แม่ซี่อุ้มลูกมาให้ครับผม
อืมอุ้มเด็กน้อย
ผมเล็กหน่อย
เออก็เลยมั่นใจ ของไม่
แมสซี่
แต่ซ่อมซ่อมซ่อมมึงแหละว่ามันสิใครอยู่ละ
ครับผม
เออยึดตะเวนตกวัด
แมซี่อุ้มลูกมาให้
เออ อุ้มเด็กน้อยอุ้มเด็กน้อย เราอุ้มอุ้มเด็กน้อยนะ
ผู้ชายผู้หญิงอ่ะพ่อ
ก็ได้หยอกมัน เด็กน้อยผู้หญิงไหม
ครับ
แต่พักก็ยังตัวรู้อยู่ ถ้าอุ้มให้บ่ได้อุ้มให้ดิบ่ได้เอาให้ดิให้อุ้มให้เบิ่ง
โอ้ให้อุ้ม
อืม โอ้เป็นตาฮักจังโอ้มันอยากได้ลูกแต่น้อว่ะ
ครับ
เด็กน้อยมาเลี้ยงแต่น้อว่าซั่น ได้หยอกก็มันอยู่ ว่านอนหรือว่าท่านแล้วดีเด้เอามาเสีย
ครับผม
มึงหยาว่าท่านแล้วดี มันเดือดก่อน
ครับ
พอได้กันฝนสักก่อนว่าซั่นพอได้ หัวสดด้วย เอ๋แล้วไอ้ดอกมือนี่ เราผู้เฒ่านอนเนี่ยบืดคือไปล้มก็เมื่อยเนาะ
โอ้ ถ้าอยู่ไกลจะได้ไปซอยอยู่
อ้าวว่าเป็นอย่างดอกไอ้ชีวิตพ้นแล้วละวิตพ้นก็สิสบายดอก
โอ้ ครับ ครับ อืม
อันเรียกแตกมากกับศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่งที่พอ
เออ ศูนย์ใส่ศูนย์คือคือ
ครับ
อันหัวมันกลมไหม
โอ้
คือคนทั่วไปเด้
หัวกลม
เออหัวมันลุมอุ้มอยู่มันอุ้มลูกบอลมาน่ะ อุ้มลูกบอลพร้อมดิเด็กน้อยเนาะ
ครับ
ของเล่นของเขาละวะ เรียกศูนย์สี่หนึ่ง อันเล่นกับสี่ศูนย์กับสี่หนึ่งเด้อบ่อีกเก้าบ่บ่หนีหาหนึ่งตัวเก้าดอกเลข
ครับ โอ้
อยู่วนๆอยู่นี่ละอืม
แต้มเดียว ครับผม
เอาเท่ใส่เลยมีเท่าไหร่สี่ศูนย์น่ะนะสองตัว
สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
อ่าอย่าไปสนเลขดับไปสนเลขดับเที่ยวโอกาสแท้งวดเนี่ย
ครับ
เอาใจมันไปครับอยู่
อันนี้
เลขตัวนี้
อันนี้เป็นฝันแบบท่านในหอดวันหวยออกเด้อครับพี่น้องครับ
เออสี่ศูนย์สี่หนึ่งเนี่ยมันใจเนี่ย
แต่ แต่ว่าก็มาทิศทางเดียวกันอยู่
ครับ
ว่าหันหาหนึ่ง
มาไกลๆเคียงกัน
ครับ
ครับกับหาหนึ่ง
เป็นสี่สี่หนึ่ง
อืมสี่หนึ่งสี่ศูนย์
ครับ สี่หนึ่งสี่ศูนย์ครับพี่น้องเนาะ ครับ เมื่อวานพออยากนะครับผมไม่ได้รับโทรศัพท์ แต่ว่าวันหวยออกนี่ก็อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะสิบหกสิงหาคมหกสิบแปดครับ
ครับครับ แต่ว่าเลขสิอยู่ตัวนี้แล้วเดี๋ยวนี้
พอมั่นใจว่าจะเป็นแมซี่อุ้มเด็กหน่อยมาให้ให้เบิ้งเนียนป่ะครับผม
เออนี่ละมันใจตัวนี้ละ สี่ศูนย์สี่หนึ่งนี่ละ
ครับ สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
อืมอุ้มมาเด็กน้อยนั้นอุ้มลูกบอลพ่อบัดเนี่ยเด็กน้อยเนาะลูกบอล
ครับ
เล่นเงินของเขาอะนะ ลูกยางซึ่งเป็นม่อนๆนะ
เอาลองพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเลขพอบ่หลายคู่ครับผม
ครับ
ครับจากคลิปแรกก็คือหนึ่งหาหนึ่ง คลิปนี้จะเป็นศูนย์สี่หนึ่ง ลดลงหนึ่งแต้มครับผม ครับ นี่แหละครับ วันนี้เฮ็ดต่อบ่พอนี่
เออเฮ็ดตัวใกล้เสร็จแล้วแล้วกับเทิบทั้งหน้า
ครับ
ก็สิแล้วอยู่ดอกมื้อนี่ พอ
เอาครับ
เหลือ
เล็กหน่อย
ยาเหลือยังอยู่สิบกว่าไผ
เล็กหน่อยก็บ่มีน้ำน้ำมันนั่นเนาะพ่อเนาะ
ว่าบ่มี
ครับ น้อยหรือว่า ผู้เฒ่า ลูกหลานกัน
โบราณก็พอมาซอง
ครับ
อ๋อเขาได้เงินบ่น้อยแล้วก็เชื่อเนาะ
ครับผม
อ่าตัวเขาได้เงินยอด เมื่อสิว่าสี่แสนสิว่าได้อยู่บ่รวมๆ
โอ้คักอยู่ดิ
จังหวัดอันงวดพอว่าอันศูนย์หกเนาะ
ครับ
เขาทุ่มมันน่ะเขาทุ่มให้ว่ารถวิทย์วิทย์ที่เลีย ใจใหญ่แท้มัน
<laughs>
มันมาทุ่มงวดวันนึงนี่อีกได้ทั้งหมดทั้งหลัง
ครับผม
แม้นมันบ่ซื้อต่อไปมันก็ตั้งหลักได้คันมันใส่เป็นนะ
ครับ
มันได้หลาย
บ่ให้ มาใส่จักหน่อยแล้วเนาะพ่อ
เออมันโอ้เขามีแผนของเขาว่ะมาขึ้นไปขึ้นมา
เอาสร้างเขาต่อพอ
เออกระทางเราต่อเอ้า
เฮ็ดจังใดก็ได้จังซั่นนะครับผม
ยัง เฮายังมี ตีนมือมือยังแข็งแรงอยู่ดอก
ครับพอยังมีเอฟซี
สู้ต่อไปเนาะ
อยู่ครับผม
อืม
มี เอฟ ซี ที่
เออ
อาจ คอยเบิ่งคอยแง่งอยู่หรอกครับพ่อ
เออเอา
เอาพ่อ ก็มาเชียร์กะสิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับพ่อ
ครับ
ขอบพระคุณพ่อครับผมสวัสดีครับ
ครับครับดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ บ้านก็มาเชียร์กับโทรไปครับพี่น้องเนาะเพิ่นนั่น อยากเพิ่นเฮ็ดหม่องอยู่ใหม่ครับผมครับ มุ่ง กระท่อมผู้เดียวครับผมครับ แต่อยู่ไกลสิไปซองไปซอยอยู่ครับพี่น้องเนาะครับผม พ่อภูทอกครับ เพิ่นฝัน เพิ่นมานอนหม่องไม้เพิ่นฝันได้ครับพี่น้องครับผมเพิ่นฝันว่ามีแม่ซี่ อุ้มเด็กน้อยผู้หญิงมาให้เพิ่น มาให้เพิ่นเบิ่งนะครับผมมาให้เพิ่นอุ้มนำครับ เพิ่นก็เลย ตีเป็นศูนย์สี่หนึ่งครับผม เพราะว่าเด็กน้อยหัวม่นๆคือลูกบอลแล้วก็อุ้มของเล่นลูกบอลมานำครับผมครับ เพิ่นก็เลยแปลความฝัน ศูนย์สี่หนึ่งครับพี่น้องเนาะตัดเลนก็จะเป็น สี่ศูนย์สี่หนึ่งครับผมสรุปว่าตอนนี้เลขพอจะมีอยู่สองคู่ที่เป็นสามตัวเด้อครับผมก็คือ ต่องวดหนึ่งหาหนึ่งครับพี่น้องเนาะครับผมตัดเลนก็คือหาหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งครับ ส่วน กลางงวดนี่ครับผมก่อนที่จะถึงวันหวยออก สี่อ่าศูนย์สี่หนึ่งครับผมสี่ศูนย์ สี่หนึ่งตัดเลนครับผมครับ อาจจะเป็นตัวเก้าก็ได้เด้อครับพี่น้องวันหวยออกครับจังไดพี่น้อง เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่งสองชุดนี้ไปก่อนครับผมเอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปน้ำกันครับสิบหกสิงหาคมหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ